สำหรับวันนี้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ออนไลน์ PLC Coaching นะคะเรียกว่านิทรรศการครูต้นเรื่องออนไลน์ค่ะ เป็นการเล่าประสบการณ์การจัดการเรียนรู้ของครูต้นเรื่องในชั้นเรียนนะคะ ซึ่งเป็นการร่วมมือของแปดทีมโค้ชร่วมกับมูลนิธิสยามกัมมาจลนะคะ แล้วก็สนับสนุนโดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะ ในช่วงแรกนี้ก็จะขอเรียนเชิญพี่เปานะคะ เพื่อพูดถึงวัตถุประสงค์ของวันนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ จริงแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยก็เป็น วัน เหมือนถ้าเป็นนักเรียนก็ปิดภาคเรียนเนาะ แต่ว่าสำหรับพวกเราเนี่ยก็เป็น ช่วง ถึง มีอะไรนะถึงถึงจุดหมายปลายทางที่ที่ step ที่หนึ่งเนาะก็ยังมี step ที่สองสามสี่ต่อไปเอ่อ step ที่หนึ่งที่ถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยหมายความว่าไงก็หมายความว่าเอ่อทุกทีมเนี่ยทดลองเป็น facilitator จัดเวที PLC เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เอ่อโดยที่คนที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยก็คือคุณครูคุณครูที่เอาประสบการณ์การทำงานเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกัน เวลาเราพูดถึงเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ย นะคะเอ่อมันมีนัยยะที่ซ่อนอยู่ค่ะคือการที่เอาประสบการณ์การทำงานเนี่ยมาแลกกัน เพราะฉะนั้นความรู้ที่ที่ได้จากวง PLC นั้นเนี่ยจะไม่ใช่ความรู้ที่อยู่ในตำราหรือทฤษฎีแต่เป็นความรู้ที่คุณครูเนี่ยแปลงมาตีความแล้วก็เอาไปใช้กับสถานการณ์จริงนะคะปรับใช้กับลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้มีความหมายยังไงวันนี้เนี่ยมีความหมายว่า เอ่อคนที่มาร่วมรับฟัง ฟังแล้วแล้วก็ได้รับการเติมนะจากจากเอ่อ ผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วคุณครูก็ เอาไปปรับนะคะปรับเพื่อที่จะลองทดลองใช้ใหม่ก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็การทดลองทำงานในลูปที่สองของคุณครูแล้วคุณครูก็จะมาเล่าให้ฟังว่าครั้งเนี้ยพอไปพอรับฟังความเห็นแล้วเนี่ยตีความอีกแล้วก็ไปลองทดลองทำแล้วเนี่ยได้อะไรนะคะก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่าน่าสนใจที่คุณครูเนี่ยได้ทดลองใช้แนวทางการพัฒนาตัวเองเนี่ยนะในการทำงานเนี่ยนะโดยโดยมีเครือข่ายการทำงานแบบนี้นะคะก็ ก็อยากจะชวนทุกท่านมาฟังคุณครูทั้งเอ่อ เรียกว่า แปดเก้า station นี้แหละ ว่าเขาเอ่อได้พัฒนาตัวเองจากการเรียนรู้ร่วมกันในวง PLC เนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้น คำว่าเกิดอะไรขึ้นมีประเด็นอีกเหมือนกัน อยากให้ลองมองว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยในสองส่วนก็คือคุณครูเปลี่ยนวิธีการทำงานยังไง ปรับวิธีการทำงานยังไง แล้วมันส่งผลถึงเด็กอย่างไร อย่าลืมตั้งคำถามพวกนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ผู้ทรงคุณวุฒิ ของเราเนี่ยมีหลายท่านนะคะ มีทั้งอาจารย์ทิศนา อาจารย์สุธีละ อาจารย์เจือจันทร์ อาจารย์หมอวิจารณ์นะคะ
อาจารย์ประภาพัฒน์เข้ามาแล้วค่ะ
อาจารย์ประภาพัฒน์ออกเมื่อกี้เห็นอาจารย์ประภาพัฒน์ด้วยนะคะ ครบไหมคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ให้ความกรุณากับพวกเราเครือข่ายของพวกเรา
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าท่านก็คงจะให้ความเมตตาพวกเราเนี่ยต่อไปในปีต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์